จากวิกฤตภาวะโลกร้อนที่ครูและนักเรียนได้ตระหนัก ทั้งในบทเรียนและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนต่างๆของโลกใบนี้ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี จึงได้รวมตัวกันขึ้น เพื่อทำกิจกรรมโดยหวังที่จะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ โดยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้าน จึงได้ทราบว่าหมู่ที่ สิบ บ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีมีพื้นที่ที่เคยมีคนมาเช่าทำนากุ้ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ จึงทิ้งให้เป็นบ่อกุ้งร้าง ทำให้พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่สาธารณะ ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ และด้วยความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันอนุรักษ์และแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำให้คณะครูและนักเรียนโรงเรียนศรียานุสรณ์จึงได้รวมตัวกัน จัดทำโครงการศรียาอาสาพัฒนาป่าชายเลนโดยมีอาจารย์วุฒินันท์สัจวาที อาจารย์กิติพงศ์ศรียาเจริญ และอาจารย์บุญธรรมสุวรรณวิจิตร ได้ร่วมกันเป็นแกนนำ เพื่อดำเนินงานให้โครงการนี้บรรลุถึงวัตถุประสงค์
เดิมพื้นที่ตรงนี้นะครับก่อนมันก็เป็น เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า ซึ่งเกิดจากที่ชาวบ้านแถวนั้นนะครับทำกุ้งแล้วก็ปรากฏว่ามันก็ ประสบกับ การขาดทุนนะครับแล้วชาวบ้านเขาก็ทิ้งพอทิ้งปุ๊บเราก็ เลยคุยกันในทีมว่า โรงเรียนเราเนี่ย ในฐานะที่เป็นโรงเรียนใหญ่เนี่ยเด็กเราเนี่ยมีเยอะเราต้องการที่ให้เด็กเราเนี่ยไปทำกิจกรรมที่ลงสู่ชุมชนก็เลยไปหาพื้นที่ว่าที่ตรงไหนที่พอที่จะทำกิจกรรมได้ผลปรากฏว่าเราก็มาเจอพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเป็น บ่อกุ้งร้าง นะครับมีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไร่นะครับก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านผลปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านก็ดีก็พาไป วัตถุประสงค์หลักของกิจกรรมนี้ก็คือ เราต้องการหนึ่งเรามีวัตถุประสงค์เพื่อหนึ่งเพื่อให้เด็ก เด็กเราเนี่ยครับมีกิจกรรม ทำและเป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่ลงสู่ชุมชน นะครับสองเป็นการสร้างจิตสำนึก สามเราก็ยังมองว่าเมื่อเราปลูกป่าตรงนี้มันก็ยังเป็นแหล่งอาหารสำหรับชาวบ้านหากินและยิ่งไปกว่านั้นถ้าต้น ต่อไปอีกภายภาคหน้าอีกสี่อีกห้าปีสิบปีเนี่ยเมื่อต้นโตเต็มที่แล้วก็ยังเป็น ต้นยังเป็น คือเป็นเป็นกำแพงเวลาถ้าเกิดอุทกภัยหรือน้ำทะเลมัน พัดเข้ามาเหมือนกับในกรณีของสึนามิที่เกิดภาคใต้จะเห็นว่า ทางภาคใต้เนี่ยนะครับแนวใดแนวหมู่หมู่บ้านใดที่มีแนวปะการังกั้นฝางอยู่เนี่ยชาวบ้านหมู่นั้นจะรอด
ขณะเดียวกันโครงการศรียาอาศาพัฒนาป่าชายเลน ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนศรียานุสรณ์เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสนใจ ทำงานด้วยความสมัครใจและมีจิตใจอาสา เข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในกิจกรรม โดยได้รับความสนใจจากนักเรียนเป็นจำนวนมาก ที่จะร่วมเป็นหนึ่งในการช่วยกันฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้ ให้กลับมามีสภาพเช่นเดิม
เด็กที่มาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยเป็นเด็กที่เมื่อเราเปิดรับเนี่ยทุกครั้งเมื่อชุมนุมธรรมชาติเปิดรับเนี่ยจะมีเด็กเนี่ยมาสมัครมากมายจนเกินความต้องการของเราทุกครั้งไปครับเด็กให้ความสนใจมากเราก็ดีใจตรงที่ว่าเด็กบ้านเรา มีจิตสำนึกที่จะไปทำอะไรดีๆให้กับแผ่นดินเกิดเป็นการทดแทนทดแทนคุณแผ่นดินเกิด โดยเฉพาะท่านผอ.ศิริรัตน์หอมประเสริฐท่านให้การ สนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับฮะเต็มที่เลยนะครับทุกครั้งที่เราไปทำกิจกรรมนะครับจะได้รับการสนับสนุนได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียน ได้ด้วยดีตลอดทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นในด้านการเอาเอารถขนนักเรียนเอาเอารถออกไปใช้นะครับค่าน้ำมันค่าน้ำมันผอ.ท่านก็ยินดีแล้วก็ ทุกครั้ง ทุกครั้งที่ผอ.ท่านว่างเราก็จะเชิญผอ.ท่านไปร่วมปลูกกับเราด้วยทำกิจกรรมกับเราด้วยไม่ว่าจะเป็นปลูกป่าโกงกางหรือจะปล่อยปูทุกครั้งนะครับนะฮะแล้วก็อีก ที่บริเวณที่เราปลูก โกงกางตัวนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เพียงเราปลูกโกงกางอย่างเดียวเรายังไปปล่อยปูไว้สองครั้งสามครั้งแล้วด้วยนะครับแล้วเราก็เราก็มีนโยบายที่ ที่จะหา พวกปูพวกพันธุ์ปลาไปปล่อยอย่างที่ตรงนี้ เออจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ย งานที่เราทำเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะจะไปประกวดไปอะไรนะครับเราทำเพื่อก็อย่างที่เล่าที่แจ้งเมื่อกี้ว่าทำเพื่อให้เด็กเขาได้เกิดจิตสำนึกว่าทำอะไรดีๆเป็นการทดแทนคุณแผ่นดินเกิด แล้วก็ทำให้อย่างน้อยๆก็ทำให้สิ่งแวดล้อมบ้านเรามันดีขึ้นชาวบ้านเรามีอาหารเพิ่มขึ้น นะครับเราก็ทำทำตรงนี้นะครับเราก็ทำไปโดยที่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะไปไปส่งเรื่องไปประกวดไปอะไรนะครับแต่พอเรามันทำออกมาแล้วพอตอนหลังพอทำออกมาแล้วผลมันเกิดนะครับเราก็เอาเออมันก็มีโครงการที่เขา ประกวดเราก็เลยเอาโครงการนี้ส่ง ไปก็เป็นผลพลอยได้ของเรานะครับเป็นผลพลอยได้ที่ว่าชนะเลิศมานะครับนะแต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของเราคือเราทำ เพื่อแผ่นดิน เกิดของเด็กจันทร์เราครับ
ขณะที่ด้านของนักเรียนที่มีจิตใจอาสาและเสียสละ ได้ใช้เวลามาทำประโยชน์ให้กับชุมชน ก็ได้เรียนรู้ถึงการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นและบุคคลอื่น อย่างเช่นนางสาวกันทิชาดุษฎี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ที่เป็นแกนนำนักเรียนอีกหนึ่งคน ที่ได้เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลนอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ตนเองรู้สึกว่ารักและหวงแหนในพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้
ทำไมถึงเลือกมาอยู่ชุมนุมนี้ก็ตั้งแต่แรกก็ชอบทำกิจกรรมที่แบบอยู่ข้างนอกแล้วก็แบบว่าทะเลป่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วอยู่บ้านก็เป็นสวนอะไรเงี้ยค่ะก็จะชอบออกมาข้างนอกอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ชุมนุมนี้ก็ไม่เหมือนชุมนุมอื่นก็คือมีความพิเศษที่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนไปซะหมดเพราะว่าบางทีอยู่ในแต่ห้องเรียนก็ก็เบื่อค่ะก็เลยเลือกที่จะอยู่ชุมนุมนี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำอันนี้แล้วก็ดีที่สุด อืมสิ่งที่เราแบบก่อร่างมันขึ้นมาเรื่อยๆมันพอพอมันถึงจุดที่แบบมันโตแล้วมันสวยแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจทั้งๆที่บางทีตอนแรกเราอาจจะตั้งความหวังกับมันแค่เล็กน้อยเลยค่ะพอโตขึ้นมามันมันรู้สึกมากกว่าครั้งแรกที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ รู้สึกรู้สึกเสียใจ ถ้ามีคนมาทำลายของเราก็เหมือนแบบของที่เรารักของที่เราห่วงแล้วมีคนมาทำลายมันก็เหมือนมันหายไปจากเราอะค่ะรู้สึกเสียใจถึงจุดๆนั้น
สำหรับกิจกรรมโครงการศรียาอาสาพัฒนาชุมชน ที่ทำงานโดยคณะครูและนักเรียน เพื่อที่ต้องการขยายพื้นที่ป่าชายเลน ซึ่งเป็นแหล่งระบบนิเวศและชีวภาพที่มีความหลากหลาย ให้ประสบความสำเร็จ และเป็นพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติภายในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยการสร้างเครือข่ายเยาวชนอย่างต่อเนื่อง ที่มองเห็นผลเป็นรูปธรรม และเป็นตัวอย่างแก่องค์กรอื่นได้ต่อไป